สุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ ผ้าไหมงาม ประคำสวย ร่ำรวยปราสาท ผักกาดหวาน ข้าวสารหอม งามพร้อมวัฒนธรรม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงรัตนาพร สิริเขตกรค่ะ
กับผมเด็กชายชลิตชอบรำครับ
จากโรงเรียนพระแก้ววิทยาอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
จากโรงเรียนพระแก้ววิทยาอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ครับ จากคำขวัญของจังหวัดสุรินทร์นะครับ ทุกท่านก็พอจะทราบมาแล้วว่า จังหวัดสุรินทร์ของเรามีโบราณสถานที่สำคัญนั่นก็คือ
ปราสาทค่ะ ซึ่งในจังหวัดสุรินทร์ของเรา มีปราสาทมากมายถึง สามสิบสี่ แห่งด้วยกันค่ะ
ครับสำหรับทีมงานตามรอยปราสาทนะครับ จะขอนำเสนอปราสาทศีขรภูมิให้ทุกท่านได้รับชมครับ
ขอเชิญทุกท่านร่วมตามรอยปราสาทกับพวกเราได้ ณ บัดนี้ค่ะ
ปราสาทศีขรภูมิ หรือปราสาทระแงง ตั้งอยู่ข้างวัดบ้านปราสาท ตำบลระแงง อำเภอศีขรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ ปราสาทหลังนี้เป็นปราสาทที่งดงามที่สุดในจังหวัดสุรินทร์ โดยสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ และพระธิดาทั้งสาม ได้เดินทางมาเยือนเมื่อเดือนมกราคมถึงเดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง และได้ถูกรวมเข้ากันกับอุทยานประวัติศาสตร์กลุ่มปราสาทตาเมือนและปราสาทศีขรภูมิ จากลักษณะทางศิลปกรรม สันนิษฐานว่าสร้างราวพุทธศตวรรษที่ สิบเจ็ด เป็นศาสนสถานในลัทธิไสยวนิกาย และในพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบสอง มีการบูรณะเพิ่มเติมที่องค์ปราสาทแถวหลังฝั่งทิศใต้ เป็นแบบศิลปะล้านช้าง และยังมีจารึกอักษรธรรมปรากฏอยู่ ณ ปราสาทหลังนี้ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงนำพระอาจารย์ของนักเรียนนายร้อย จปร ได้มาศึกษาที่โบราณสถานแห่งนี้ และได้มีการบูรณะปราสาทศีขรภูมิ ให้ดูงามเด่นเป็นสง่าน่าภาคภูมิใจ แก่แขกบ้านแขกเมืองที่มาเยือนเมืองปราสาทหินโบราณแห่งนี้ ลักษณะทางสถาปัตยกรรม ปราสาทศีขรภูมิ มีลักษณะเป็นปรางหมู่ห้าองค์ เป็นปราสาทก่ออิฐไม่สอปูน ตั้งอยู่บนฐานศิลาแลงเดียวกัน โดยตัวฐานก่อด้วยเสาลาแลงกว้าง ยี่สิบห้า เมตร ยาว ยี่สิบหก เมตร สูง หนึ่งจุดห้า เมตร โดยมีคูน้ำกว้าง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เมตร ล้อมรอบสามด้าน โดยเว้นด้านตะวันออกอันเป็นทางเข้าไว้ ปรางประธานสูงประมาณ สามสิบสอง เมตร ทับหลังเป็นภาพพระศิวะนาฏราชสิบกร ทรงฟ้อนรำอยู่เหนือเกียรติมุข ภายใต้วงโค้งลายท่อนมาลัย ซึ่งสลักเป็นภาพพระคเนศ พระพรหม พระวิษณุ และพระอุมา โดยทับหลังชิ้นนับเป็นทับหลังที่มีความสวยงาม และสมบูรณ์ที่สุดชิ้นหนึ่งของเมืองไทย บริเวณเสากรอบประตู สลักเป็นรูปนางอัปสรถือดอกบัว และทวารบาลยืนกุมกระบอง ซึ่งนางอัปสราที่ปราสาทศีขรภูมินี้ มีลักษณะคล้ายกับนางอัปสราที่ปราสาทนครวัด ประเทศกัมพูชา ซึ่งไม่พบที่ปราสาทศิลปะเขมรโบราณแห่งใดอีกเลยในประเทศไทย พบที่ปราสาทศีขรภูมิเพียงแห่งเดียวเท่านั้น
ดิฉันในนามชาวจังหวัดสุรินทร์ขอเชิญชวนทุกท่านร่วมชื่นชมและอนุรักษ์โบราณสถานที่มีคุณค่ายิ่งให้คงอยู่ตลอดไปค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โครงการ การบูรณาการกิจกรรมการเรียนการสอนโดยใช้หนังสั้น โรงเรียนพระแก้ววิทยา